มาพบกับ JK โน๊ะนะคะ เราแนะนำบ้านโมเดิร์นสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ บ้านก็สวยค่ะ พื้นที่กว้างด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ วิวภูเขาค่ะทุกท่าน ราคา สามล้านแปดแสนบาท เป็นที่ดินโฉนดนะคะ อยู่ติดถนนสายหลักท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ภายในบ้านหลังนี้นะคะ มี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก มีห้องครัวแยกพร้อมห้องทานอาหารนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยค่ะ แถมให้หมดเลยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แอร์ สี่ เครื่อง โซฟา 2 ชุด เตียงนอน สอง ห้อง ทีวี สอง เครื่อง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทานข้าว และมีโรงจอดรถนะคะ ที่สามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ สวยมากๆ บรรยากาศดีวิวสวยค่ะทุกท่าน สนใจซื้อไว้นะคะ สามล้านแปดแสนบาทค่ะ ติดต่อรับชม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรผู้ขายค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ